มาค่ะ episode นี้ก็คือเราจะเดินทางจากเฉิงตูไปปี้เผิงโกวด้วยรถตู้ที่จองไว้ขึ้นรถตู้ตั้งแต่6
เรา
โมงนะคะเราคือวิวข้างทางสวยมากดูดิแล้วที่ตกใจคือมีหิมะตก oh my god สวยมากแทบไม่ได้นอนเลยคือดูวิวระหว่างทางตลอดพี่คือเพิ่งตื่นแล้วเห็นหิมะคือหน้าแบบ
แต่
หิมะเหรอ และในที่สุดเราก็มาถึงอุทยานปี้เผิงโกวแล้วนะคะ ตอนแรกจะให้คนขับรถตู้พาไปส่งที่พัก แต่ว่าเขาไม่มีบริการนะคะ อันนี้ต้องเดินไปเอง แต่ด้วยความที่ตอนเนี้ยคือหนาวมือมากหนาวแบบหนาวมากอะต้องแวะมาซื้อถุงมือร้านป้า แล้วก็แอบถามทางนิดนึง คือคุยกันไม่รู้เรื่องก็หัวเราะไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วคุณป้าก็ไปเรียกคุณพี่ผู้ชายคนนี้มาช่วย แบบเขาก็ช่วยเต็มที่มากน่ารักมาก เราใช้แอปแปลภาษา Translate แอปที่เขาแนะนำมานะ แต่ว่ามันค่อนข้างแปลออกมาแล้วมันแปลก แล้วเราก็เลยพูดเป็นภาษาไทยแล้วพี่เขาตอบกลับมาเป็นภาษาจีนอะเหมือนแบบคุยกันรู้เรื่องอะเลิศเราคือเขาซื่อสัตย์มาก ด้วยความที่แบบเราอยากได้แท็กซี่ไปส่งที่พักแต่มันต้องจ่าย 20 หยวน แล้วพี่เขาบอกว่าไม่คุ้ม เธอเดินไปเอามันใกล้มาก ฉันแบบโอ้โห แต่ใจเราอะคือยอมจ่ายค่ะ 20 หยวน คือกระเป๋ามันก็ใบใหญ่อะหิมะก็ตกถนนก็ลื่น แต่ก็ตามนั้นค่ะ ก็คือต้องเดินไปค่ะ เพราะพี่เขาบอกว่าเดิน เธอมันใกล้
โอ้พี
อย่างเดียว่ ก็เกือบ8 นาทีแล้วอะไม่รวมกับที่ต้องลื่นกับหิมะอีกนะเราคือเดินมาเรื่อยๆก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วมันไม่มีคนให้ถามอะคือร้านเขาปิด
ตรงนี้ดิมาซุ้มตรงนี้
ก็เลยหาที่แบบมาหลบหิมะกันก่อน แล้วดูดิ <laughs> ตลกมันเป็นงงอ่ะนอยหาที่หลบหิมะ
ตลก
แต่ดูเต็นท์ดิแล้วก็คืออันนี้คือแท็กซี่เขาขับวนสองรอบแล้วเขาก็เลยแบบเออแบบเธอจะไปไหนกันเขาก็ช่วยหาอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเอ้ยแค่เดินตรงไปแค่นี้เอง
แล้วลุงก็จากเราไป
ไม่ต้องใช้แท็กซี่หรอกแล้วเขาก็ขับไปเลย
นู่นยังอยู่ตรงนู้นอยู่
คือใจเราอะพร้อมที่จะจ่ายเงินเว้ยแต่คือแบบคนที่นั่นคือเขาแบบโอ๊ยมันใกล้มากเธอเดินไปอะไรเงี้ย <laughs> ช่วย save เงิน แล้วในที่สุดฉันก็แบบลากกระเป๋า 20 กว่าโล
สีส้มนี้ถูกปะ
มาถึงที่พักได้แบบจริงๆมันไม่ไกลแต่มันก็เกือบกิโลอะแล้วด้วยความที่หิมะตกอะไรเงี้ยสภาพมันลงมันลื่นหมด อันนี้ก็ลอง test ระบบมันลื่นนะจ๊ะแล้วก็บอกพี่ว่าเออมันลื่นนะมันลื่น
ลื่น ลื่น
<laughs> แต่เหมือนพี่จะไม่ได้ยิน
ลื่นนะ
<laughs> ก็คือมันหูดับไปแล้วอะแต่แบบมีคนไทยเขาก็บอกว่าเออลองไปอีกฝั่งนึงอะไรเงี้ยคือที่พักตรงนี้คนไทยมาพักเยอะนะ
ก็บอกอยู่ว่า ขอบคุณค่ะ ก็บอกอยู่ว่าลื่น
ตอนแรกคือติดต่อให้ทางโรงแรมช่วยไปรับที่อุทยาน แต่การสื่อสารค่อนข้างมีปัญหา แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเดินมา เพราะคนแถวนั้นบอกว่าใกล้มาก แล้วเจ้าของคือเขามารอเราอยู่แล้ว
มาก
แล้วเขามาช่วยยกกระเป๋าอีกคือน่ารักมาก อะไรเงี้ย แล้วก็เข้ามาเช็คอินด้านในนะคะ ตอนแรกคือมันยังไม่ถึงเวลาเช็คอิน แต่เจ้าของเขาบอกสามารถเช็คอินได้เลยเข้าพักได้เลย ตอนนี้คุณป้าเขาทำอยู่ห้องข้างๆ แต่หมายเลขมันไม่ตรงกับบัตรเนาะ ก็แบบถาม เขาก็แบบใช่ค่ะห้องนี้แหละอะไรเงี้ยเออก็เลยเดินเข้าไป ไม่ได้คาดหวังแต่เจอวิวเข้าไปแล้วคือแบบจึ้ง สวยมาก นี่ก็พอหิมะเริ่มแบบหยุดก็เลยลองมา survey ของกินรอบๆ ไม่เปิดจ้ากลับโรงแรม